สองหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้เป็นข่าวดีนะฮะที่จะได้มาแจ้ง เอฟ ซี ทราบนะฮะคือวันนี้ลูกสาวนะฮะ มาลาไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยผู่เอ๋อนะฮะ ที่ประเทศจีนนะฮะ ลูกสาวชื่อปานิสาแอดแฮดนะครับหรือ น้องแอมนะครับ ซึ่งขณะนี้ ได้เรียนออนไลน์กับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมาขึ้นปีที่สาม นะครับ
ขึ้น
ขึ้นปีที่สามนะครับ ก็คงจะต้องไปเรียนประมาณสองปีนะฮะไปเรียนประมาณสองปี ซึ่งมหาวิทยาลัยผู่เอ๋อเนี่ยหรือผู่เอ๋อ University เนี่ยก็อยู่เหนือสิบสองปันนาขึ้นไปนะอยู่ทางใต้คุนหมิงนะฮะ วันนี้ ลูกสาวก็จะเดินทางโดยรถทัวร์นะครับไปเชียงใหม่แล้วก็ ขึ้นเครื่องบินไปลงที่สิบสองปันนานะครับแล้วก็ ต่อรถไปอีกขึ้นไปทางเหนือนะฮะเพื่อเพื่อที่จะไปที่สถานศึกษานะฮะ วันนี้ทางมูลนิธิพิพัฒน์พิษณุโลกนะฮะก็ได้สนับสนุนในเรื่องของ ค่าเดินทางนะฮะค่าเดินทาง ตั๋วเครื่องบินค่าเดินทางทั้งหมดนะฮะรวมทั้ง สนับสนุนทุนการศึกษานะฮะเป็นรายเดือนด้วยนะครับและทางมหาวิทยาลัยผู่เอ๋อก็จะสนับสนุน เดือนละหกร้อยหยวนนะครับ สำหรับ น้องปริสานี่เป็นคนจบจากโรงเรียนไหนอำเภออะไรครับ รายงานหน่อยนะครับ
ค่ะจบจากโรงเรียนวังทองพิทยาคมอำเภอวังทองค่ะ
และบ้านอยู่ที่
บ้านอยู่ที่เอ่อซับไพวันอำเภอวังทองค่ะ
ตรงแก่งโสภาไหม
ใช่ค่ะแก่งโสภาค่ะ
บ้านของแอมเนี่ยก็จะอยู่ตรงแก่งโสภานะฮะ แก่งโสภา ตำบลแก่งโสภา
ใช่ค่ะตำบล
ใกล้ๆซับไพวันนะฮะนะครับแล้วก็จบจากโรงเรียนวังทองวิทยา
วังทองพิทยาคม
วังทองพิทยาคมนะครับซึ่ง ทางมูลที่พิพัฒน์พิษณุโลกเนี่ยได้ พิจารณามอบทุนการศึกษาให้น้องเนื่องจากว่าน้องนี่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับ ก็จากนี้ไปน้องก็ เนื่องจากว่าทาง สาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยได้มีหนังสือแจ้งให้ทาง พิษณุโลกเนี่ยในสมัยนั้นผมเป็นผู้ว่าการจังหวัดนะครับเราก็เลยได้คัดเลือกน้องแอมเนี่ยไปเรียนต่อนะครับก็ หวังว่าน้องแอมจะ น้องแอมก็คิดว่าจะเป็นยังไงครับการไปเรียนครั้งนี้ความมุ่งหวังวัตถุประสงค์
ก็ อยากพยายามจะพยายามให้จบภายในเวลาที่กำหนดค่ะจะ ต้องทำให้ได้ค่ะ จบมาก็จะได้กลับมาที่บ้านเราแล้วก็ กลับมาช่วยเหลือ คนอื่นเหมือนที่ท่านพ่อผู้ว่าช่วยหนู ก็อยากจะมีความมุ่งหวังอย่างนั้นค่ะ
ครับก็น้องแอมก็แต่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนพ่อผู้ว่าก็ให้โอวาทไปว่า ต้องมุ่งมั่นตั้งใจเรียนกลับมาเพื่อที่จะดูแลคุณแม่นะแล้วก็ยังมีน้องอยู่ตอนนี้ก็คุณแม่ก็ยังทำงานซึ่งรายได้ไม่ไม่มากนักนะครับ ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของมูลนิธิพิพัฒน์พิษณุโลกนะครับที่ได้ดำเนินการขณะนี้ส่งเด็กเรียนแล้วทั้งสิ้นเจ็ดสิบสามคนนะครับ ที่จบแล้วก็ประมาณ ยี่สิบกว่าคนนะครับ ซึ่งจะรับปริญญาเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อืม